ชื่อเสียงพี่นี่สุดยอดมาก
ทางด้าน
เยี่ยเยี่ย
การต่อยมวยต้องมีจังหวะ
มีจังหวะ
จังหวะ
footwork
จังหวะนี่ไม่ใช่จังหวะสามช่าหรือจังหวะอะไรนะ
ได้เรื่องไหมเนี่ย
จังหวะที่เราจะใช้เนี่ยคือ footwork
อ่า
footwork อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเก็บคอ เก็บคอไม่ใช่เก็บคองอเข่าอะถ้าเก็บคองอเข่าอะมอไซค์คว่ำมอไซค์คว่ำ อันนี้
จะไปอ๋อมี footwork
work
30 วิค่ะ อาจต้องมีการ CPR กันเกิดขึ้น
สวัสดีโซเชียลและยูทูบนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้นะครับผมเราอยู่กับพี่เก่ง
ครับ
ลายพรางครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่อเสียงพี่นี่สุดยอดมาก
ทางด้าน
เยี่ยเยี่ย ดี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 
<laughs> ดีดีดีโอเค
คือผมอ่ะกำลังจะไปต่อยมวยไอดอลไฟท์
ครับ ครับ ครับ
แล้วคือผมเห็นว่าพี่แบบว่านักเลงอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเข้าทาง
เคยต่อยอะไรอย่างงี้มาก่อนไหม
อุ้ยเข็มขัดเต็มเลย
จากต่อยมวย
ไม่ใช่ มีแอร์เมสมีหลุย มีเข็มขัดลูกเสือ มีเข็มขัดนักเรียน มีเข็มขัด
ไปไกลแล้ว พี่เคยต่อยมวยต่อย
เคยครับ เคยต่อยตอนอยู่ข้างในก็ออกกำลังกายเล่นตะกร้อบ้างต่อยมวยบ้าง
คือวันนี้ผมอยากแบบได้วิชาพี่หน่อย
เอาจัดให้ดิ
ให้พี่แบบสอนแบบว่าเชิงมวยอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูว่าเดี๋ยวพี่เก่งจะสอนอะไรเราบ้างเนาะ
จัดให้ ครับ ได้ วิชาไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรมาก การต่อยมวยเนี่ยจะบอกว่าเป็นกีฬาที่เหนื่อย ใช้กำลังมากที่สุดกับการแข่งขันกีฬาต่างๆนะ ใช่ ไม่ว่าจะเป็นมวยไทย มวยไทยที่5ยก แต่ถ้าเป็นมวยสากล12ยก
12 ยก
12ยกนี่ถ้าคนยืนไม่เป็นเนี่ย2ยกตายนะ
ปกติมันต่อยกันยกละกี่นาทีอะพี่
ยกละ3นาที ต่อย3พัก2
โคตรเยอะของผม Idol Fight นี้ต่อยประมาณ4 ยกพี่
4ยกละกี่นาที
ยกละประมาณ3 นาที
อ๋อ ก็เหมือนกัน3นาทีแล้วพักอ่ะ
พักน่าจะเหมือนกันประมาณ2
3พัก 2
แต่ว่าของพี่มัน12 ยกใช่ไหม
12ยก
อยากได้แบบ trick พี่หน่อย
อ๋อ ทิปเล็กๆทิปเล็กๆเนี่ยอยู่ง่ายๆเลย
ว่าเหมือน trick เล็ก
การต่อยมวยต้องมีจังหวะ
ๆมีจังหวะ
จังหวะ
footwork
จังหวะนี่ไม่ใช่จังหวะสามช่าหรือจังหวะอะไรนะ
ได้เรื่องไหมเนี่ย
จังหวะที่เราจะใช้เนี่ยคือ footwork
อ่า
footwork อยู่ตลอดเวลา ใช่
อ่า
ออกหมัดเวลาทิ้งขวากาดอยู่อย่างนี้
อ่า
เห็นช่องมองคู่ต่อสู้ แล้วก็ต่อยคางคือมันเป็นจุดหลับได้ กาดอยู่อย่างนี้มองจ้อง
อืม
ออกหมัดปุ๊บออกขวา บางนี่
อืม
ขวาบาง
ต่อยอย่างนี้ให้มันแบบมันบังอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่จังหวะแต่เราต้อง footwork อยู่ตลอดนะ
เฮ้ยเป็นคนกระโดดไม่ได้ ยังไงกระโดดอย่างเงี้ย
ต้องลองอยู่ตลอด footwork วน
อันนี้พี่ได้ footwork มาจากไหนนะพี่ฝึกจากไหน
วนข้างในฝึกข้างใน
อ่า
ฝึก ปล่อยหมัดเก่งจากนี่ไม่ใช่ไปต่อยที่แขนนะ
อ่า
ไม่ใช่ไปต่อยอย่างนี้นะ
อ่า
ออกทั้งไหล่
ออกทั้งไหล่
ออกทั้งไหล่ขานิ่งๆออกทั้งไหล่ปึ๊บ
อืม
ปึ๊บ
อย่างเงี้ยนะ
ทั้งไหล่
อย่างงี้นะพี่ว่า
ไปทั้งไหล่
อย่างงี้ได้ไหม
ไปทั้งไหล่ โอเคสวยกลับมาก็อยู่ที่เดิม
กลับมา
กลับมาอยู่ที่เดิมปึ๊บปึ๊บ
อืม
เวลาบิดอย่างเงี้ยไม่ใช่ต่อยอย่างนี้นะ
ยังไงพี่
ต่อยอย่างนี้มันกระตุนนะเนี่ย
อ๋อ
กระตุนเนี่ยไม่แรง
แต่มันต้องต่อยไงพี่
ปึ๊บ ปึ๊บสวย
เหมือนแบบไปให้สุดอะไรอย่างงี้
ปึ๊บ ไปให้สุดไหล่พอดีเนี่ยออกปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แต่คือต้องเน้นแบบว่าเป็น step ขาอะไรเงี้ยดูขาพี่จะแบบ
ใช่ ขาแบบ
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้จริง
ระวังเร็วมากไม่ได้
จริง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 ไม่ได้อย่างนี้
เนี่ย
อย่างนี้จริงๆไม่ได้
จริงๆเร็วมากไม่ได้
อ๋อจริงๆเหรอ
ระวังสะดุด
ไอ้กูต้องฝึกอย่างนี้เหรอเนี่ยยังไงอย่างนี้เหรอ อย่างนี้ป่ะ
ไม่
เป็นการออก
อันนั้นมันถอยหลังแล้ว
อ่า
เนี่ย
ต่างกูยังไงวะ ต่างกูยังไงวะ ผิวอยู่นะผิวอยู่นะ
ผิวดิถ้าไม่อ้วนนะเรียบร้อย
งั้นไอ้บอลอันนี้คือได้ทิปจากพี่เก่งเนาะ
นิดๆหน่อยๆ
จะมีแบบว่าออกหมัดให้สุดก็คือพยายามแบบการ
ออกที่ไหล่เวลาออกหมัดออกที่ไหล่อย่าไปออกแขน
ออกที่ไหล่
ปึ๊บ
อ่า
ปึ๊บ
แล้ว
ปึ๊บ
ถ้าเวลาแบบว่าสมมติคู่ต่อสู้เขาต่อยมาเวลาเรามีการกันการอะไรเงี้ยพี่
นี่ เก็บคอ เก็บคอไม่ใช่เก็บคองอเข่าอะถ้าเก็บคองอเข่าอะมอไซค์คว่ำมอไซค์คว่ำ อันนี้
จับไปอันนี้ถือว่าเป็นอาจารย์เราอีกหนึ่งคน
ครับ
เดี๋ยวเราลองแบบว่าท้าพี่เก่งลายพรางต่อยไหม
ได้
ลองแบบว่าลองลงนวมกับพี่เก่งดู
ไหวนะ ดูสภาพเหมือนเราไม่พร้อมอ่ะดูจากหุ่นดูจากอะไรแล้ว
ผมจะก็ช่วงนี้ก็เหนื่อยบ่อยพี่ ไม่ค่อยแบบออกกำลังกายเท่าไหร่
ดูแล้วเหมือนไม่ฟิตอ่ะ
ใช่ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยออกกำลังกายพี่กินเยอะ
สภาพถ้าฟิตจริงๆนะไม่ต้องไปมีไอ้หลายๆหลายๆลูกแบบเนี้ยลูกเดียวเลย
อืม ลูกเดียวเอาอยู่เลย
ลูกเดียวเอาอยู่เลย คือพอโดนหมัดเดียวแล้วนอนเลยไง
อ๋อ
เอาอยู่
ก็เดี๋ยวเราจะไปลองลงนวมกับพี่เก่งดูนะผมว่าจะเป็นยังไง
อ่า อ่า
อ่ะ
ทุกคนพร้อมนะคะ โอเคโอ๊ย
อ๋อผิด
แพ้เลย แพ้เลย
เดี๋ยวก่อนดิ
โอเคค่ะ เริ่ม
มาเถอะ อ๋อมี footwork
Work
แล้วกูไปยืนให้เขาต่อยทำไมวะ กูไปยืนให้เขาต่อยทำไมวะ
ทิ้งหมัด ออกจากไร
อย่างนี้นะ
สวย
เหนื่อยเลยเนี่ย
เอ้ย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  อืมอืมอืม อืม
ไม่ถามที่อีกวะ
30 วิค่ะ 9 6 5 4 3 2 1เป้งหมดเวลา
เป็นไงเข้าใจยังที่บอก ฮะ เข้าใจนะ เข้าใจนะ ที่บอก
มันเหนื่อยอยู่นะ
ฮะ
เหนื่อยอยู่นะ
เหนื่อยอยู่แล้ว
ผ่านไปเยอะแล้ว
ผ่านมาเยอะแล้วนะ
ผ่านโรงพยาบาลน่ะ เนี่ยหายใจไม่ทัน
โอ้แต่พี่เขาหมัดเร็วนะ
เร็วดิเรียกรถเร็วๆเลยตอนนี้
แต่เหนื่อยอยู่นะ
สุดยอดครับสุดยอดครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
3 นาทีเหนื่อยมากก็ถึงได้บอกว่า มวยเนี่ยนะถ้าคนไม่เคยต่อยเนี่ย
นี่นะนักมวยถึงผอม
2 ยกตาย
ตาย
2 ยกตาย
วันนั้นที่เราไปลองก็ประมาณเท่าไหร่3
ก็เผลอ
ยก
เนี่ยนักมวยถึงหุ่นลีนมากเลยเนาะ
3 ยกใช่ไหม นี่ไงดูพี่
ใช่
ลีนไง ต้องอย่างนี้นะ
ลูกๆอย่างนี้นะไม่จำเป็นเลยจะบอกให้
ไม่จำเป็น
หลายๆลูกเนี่ย4 ลูก5 ลูก6 ลูกอะไรเงี้ย
ต้องมีลูกเดียว
ลูกเดียวพอ ลูกเดียวเพราะเยอะแล้วมันจะเปลืองพื้นที่ในท้องไง
อ๋อแต่แน่นอยู่นะต่อยไปนี่แบบว่าดูแบบ
ลูกเดียวพอ นิ่ม นิ่มทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเหนื่อยด้วยเวลาต่อยไปสมมุติว่าอันนี้หลายลูกใช่ไหม
อ่ะ
มันจะเจ็บหลายอัน
อ๋อ
แต่ถ้าลูกเดียวเนี่ยปุ๊บ จะยวบเข้าเลย
อ๋อ
ยวบ
พี่ก็คิดได้
อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า
ยวบแล้วเด้งออกมา
เรื่อง
พูดไปงั้นแหละ
เรื่องจริงใช่ปะอ๋อ
อันนี้ก็เป็นแบบว่ามาลองแบบลงนวมเล่นๆดูอะไรอย่างงี้ก็เป็นแบบว่า
จริงนะ ครับลงนวลเล่นๆนะแต่ว่าก็เหงื่อออกแบบไม่เล่นนะ
แต่ก็เหนื่อยเหนื่อยอยู่นะ
เหงื่อออกแบบไม่เล่นเหงื่อออกจริงๆครับไม่เหงื่อออกแบบไม่เล่นฮะ
เออ ก็เดี๋ยวผมจะจำคำที่พี่เก่งบอกเอาไปใช้
ครับ ครับ
footwork
ไม่บางเทคนิคเนี่ยก็มีจริงอยู่บ้าง บางเทคนิคก็เป็น
อืม
ตลกขบขัน
เป็นสนุกสนุกอะไรอย่างงี้
เป็นสนุกสนุกอะไรไม่อยากให้เครียดก็มีเรื่องจริงมากแต่ว่าการต่อยมวยเนี่ยหมัดเนี่ยต้องออกจากตรงไหล่เนี่ยเรื่องจริง
ให้สุด
ใช่ไม่ใช่ว่าออกจากแค่แขน
อย่างที่พี่เก่งบอกเพราะว่ามันจะแบบว่า
ใช่มันจะเบาเห็นไหมเนี่ย
อ่า
เหมือนทุบอ่ะนี่แน่นี่แน่
อ๋อมันต้องแบบว่า
มันต้องออกไปทั้งไหล่เลยปึ๊บ ปึ๊บออกไปทั้งไหล่แล้วก้าว
อืม ก็เดี๋ยวไว้ต้องออกไปฝึกก็เดี๋ยวไว้ไปรอดูวันที่ประมาณกลางพฤษภา
ก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณครับพี่ Idol Fight Thailand นะครับผมระหว่าง
ครับ
นักกล้ามหมื่นแคลกับ Body Hero นะครับผมถ้าชอบใครเชียร์ใครก็ไป
อ่าฮะ ครับ
เชียร์กันแล้วกัน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ฝากพี่เก่งดีกว่าช่องทางการติดต่อตอนนี้มีอะไรบ้างพี่
ครับ เหมือนเดิมช่องทางการติดต่อก็มี Facebook แล้วก็มี TikTok นะครับ Facebook เนี่ย
Facebook แล้วก็
PANYAYIMUMPHAI ปัญญายิ้มอำไพนะครับ
ยาวยาว
แล้วก็ส่วนชื่อจริงนามสกุลจริงครับผมแล้วก็ส่วน
อ๋อ
TikTok ก็เหมือนกันครับ PANYA แล้วก็ YIMUMPHAI
อ่า
ปัญญายิ้มอำไพเหมือนกันครับ
ถ้าแบบว่าอยากไปติดตามพี่เก่งผลงานอะไรอย่างนี้ก็ไปติดตามได้นะครับผม
อ่าฮะ ได้ครับ
วันนี้ก็ประมาณนี้พี่ขอบคุณมากๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกัน
ได้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ